ครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี วัตถุผู้สุขคนนะครับ วันนี้ตัดหญ้าสับหญ้ามาให้สามเข่งนะครับ สับหญ้ามาให้งัวสามเข่ง ลงล้างนะครับ ตัดแล้วก็สับนะครับ เครื่องบดสับ เอาลงล้างนะครับ คู่แม่ลูกนะครับ เดี๋ยวนี้ลูกใหญ่ซ้ำความสูงนี่ประมาณซ้ำแม่แล้วครับ เบิ่งเทียบเทียบจากสันหลังนะครับ ซ้ำแม่ละ ถ้ามันนั่นก็ห่างกันเส้นเดียวนะครับ ม้าแดงนะครับ ม้าแดงครับ สายท้องนะครับ กินหญ้าเนเปียนะครับ ไม่หญ้าเนเปีย พามาเบิ่งบั้นท้ายครับ โอ้ย จอย บ่แม่นจอยนะครับ มันทั้งมัน มันหนาวเนอะ ขนลุก ขนมันลุก นี่ครับ ลูก นั่นเลย เออ บ่ต้องย้าน กิน พามาเบิ่งโครงสร้างทางท้าย ก็พอใช้ได้นะครับ ลูกตัวนี้ก็ตัวเทิกนะครับ ความหวัง โครงสร้างใหญ่นะครับ ใหญ่พอสมควร นี่คือคือการเลี้ยงขยายพัฒนาสายพันธุ์นะครับ มีโครงสร้างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือการพัฒนาสายพันธุ์นะครับของวัว ครับ ตัวนี้ก็ ให้ความหวังได้นะครับ มาลูกมามา ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เออพ่อมึงนี่แหละ หูใหญ่ มาพอแล้วลูกมามา ใหญ่เร็วๆเด้อลูกเด้อ อืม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 หัวโล้นยังบ่มี หัวโล้นปานเด็กน้อยยังบ่พอเดือน มา ปิงปิง ปิง อืมไม่ต้องกลัวลูก มามาหาพอเร็วมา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  มานี่มานี่ ไปเล่นกับหมาบ่ มา บริการนะครับพาบริการมานำ ปิ้งปิ้ง ขี้ตายังไม่แกะ เห็นงัวได้กินยาแล้วก็ มีความสุขครับ แต่ว่าถ้าสิขายมื้อใด <laughs> ก็อดเอา อดสาเอาเลี้ยงไปเรื่อยๆ ต้นน้ำนะครับ นี่คู่มัน คู่บุญคู่มัน ตามสายตา ช่วงระยะหน้าแล้งก็ เดือนต่อไปเดือนกุมภา กุมภา มีนา เมษา กุมภา มีนา เมษา พฤษภานะครับ อีกสี่เดือน อีกสี่เดือนก็สาม สี่สิบสอง ร้อยยี่สิบมื้อ ร้อยยี่สิบมื้อสิหา หญ้าหาเฟืองอยู่ไสนะครับ เราก็ ค่อยๆหาไป ก็มาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับ อืมหมาน้อยหมาน้อยหมาน้อย หมาน้อยกำลังหัดกินหญ้านะครับ อายุบ่พอเดือน กินอ่ะกิน นี่ลูกอ่ะนี่ลูกอ่ะกินกิน กินกินอ่ะกินกิน กิน อ่ะกินกินกิน อ่ะกินกิน กินไปแล้วไปมีฟันมี แขวบ่ อ่ะกินอ่ะกิน กิน กินแต่นมบ่ใหญ่เด้ กินหญ้านำเร็ว กิน กินหญ้านำเอาเอา กินหญ้านำเอา ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อเกษตรกร ผู้มีทุนน้อยรายย่อยก็ค่อยๆ ขยับขยายไปนะครับตามกำลังนะครับ ขอบคุณครับ